ธิปไตยขัดแย้งกัน ตายเจ็ดสิบกว่าศพอาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีต่อมาก็ออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้ทุกฝ่าย หลังจากนั้นสามปีเกิดหกตุลาหนึ่งเก้า ความขัดแย้งรุนแรงเข็นฆ่าประชาชนนักศึกษาในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ พวกผมก็ต้องเข้าป่าเข้าดงไปจับมือจับปืนใส่หมวกดาวแดง ต่อสู้กับรัฐบาลปฏิกิริยา ต่อมาเมื่อเห็นประเทศขัดแย้งกันอย่างนี้ มันเดินไปไม่ได้ พลเอกเปรมติณสูลานนท์ในขณะนั้น โดยพลเอกชวลิตยงใจยุทธและกองทัพบกที่ก้าวหน้าทหารประชาธิปไตย ก็เสนอ เสนอสิ่งที่จะแก้ไขปัญหาความแตกแยกของประเทศไทย ไม่ได้ออกเป็นพระราชกำหนดไม่ได้ออกเป็นพระราชบัญญัติหรอกครับ เพียงประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเท่านั้น ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีที่ หกสิบหกทับสองพันยี่สิบสาม ก็สามารถให้ความขัดแย้งทั้งหลายทั้งปวงสูญสลายกลับมาพัฒนาประเทศไทยได้ปรบมือให้ หกสิบหกทับสองพันยี่สิบสาม เดี๋ยวนี้ความขัดแย้งในประเทศไทยที่ผมเกิน ตั้งแต่เริ่มต้น มันจะไปหน้ามองหน้ากันไม่ติด ครอบครัวหนึ่งสามีคิดต่างกับภรรยา ลูกเขยกับลูกสะใภ้ไปด้วยกันไม่ได้ เสื้อสีต่างๆใส่กันมาเราไม่อยากใส่สีแดงแล้วครับเพราะมันมีสีเหลืองก่อนเราถึงมีสีแดงใช่ไหมครับ ความขัดแย้งเหล่านี้ความเครียดแค้นมีทุกคนแต่ว่าถ้าไม่ยุติ ประเทศชาติจะเดินยังไง จึงมีความเห็นของท่านสสวรชัยและพวกสี่สิบกว่าคน เสนอว่าน่าจะนิรโทษกรรมให้แก่ประชาชนทุกฝ่าย ยกเว้นแกนนำแกนนำอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับสุเทพดิอย่าไปยกเว้นให้มันให้มันติดคุกติดตารางชั่วโคตรชั่วหลานมัน อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าเอ๊ะถ้าเอาแบบอาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์เมื่อปีสองพันสิบหกก็ต้องโละกันไปไหม ก็ต้องมาตั้งสติกันครับคิดกัน ประเทศชาติถึงจะเดินต่อไปได้ ทำไมผมไม่เครียดแค้น ทำไมผมไม่โกรธเหมือนท่าน ปีสองพันห้าร้อยสิบเก้าน้องชายผมกับผมและครอบครัวผมเข้าป่าน้องชายผมก็เสียชีวิตคนหนึ่งในเขตจังหวัดน่าน ถ้าเอาส่วนตัวมาพูดปัญหาส่วนรวมมันไปไม่ได้ จนปัจจุบันนี้ผมและพ่อผมไม่ได้ตามว่าใครเป็นคนฆ่าน้องผม เพราะต้องการให้ชาติบ้านเมืองเดินต่อไปได้ เราต้องตั้งสติกันให้ดีครับ ประเทศไทยไม่ใช่ของใคร อยู่ได้ไม่เกินร้อยยี่สิบปีแล้วครับ ผมเองก็สี่สิบแปดแล้ว สี่สิบแปดที่เหลือนะครับ จะเดินทางกันยังไงก็ปรึกษาท่านผู้ชมท่านพี่น้องทั้งหลาย รัฐสภาแห่งนี้เขาทำงาน ต้องสนับสนุนเขา ให้โอกาสอภิปรายผลดีผลเสียในการที่จะเดินหน้าต่อไปนิรโทษต่อไปเป็นยังไง ประเทศชาติจะต้องเดินทางต่อไปลูกหลานจะต้องมี ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราวันนี้จะต้องสร้างให้เขา เขาจะได้ไม่ด่าพวกเราว่าปู่ย่าตายายสมัยนั้นไปขัดแย้งกันอยู่ทำไม ทำไมไม่แก้ไขปัญหาจับมือกันต่อไป มหานครสมุทรปราการจะเป็นมหานครแฝดกับกรุงเทพมหานครได้อย่างไร เราต้องคิดครับ เศรษฐกิจจะดีกันยังไงเศรษฐกิจดีมีอย่างเดียวก็คือมีเงินในกระเป๋าครับ ถ้าเงินไม่มีเศรษฐกิจไม่ดีครับ ผมจึงเรียนกับท่านทั้งหลายว่าปัญหานิรโทษกรรมปัญหาปรองดองปัญหารัฐธรรมนูญปัญหาการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศเป็นเรื่องสำคัญที่สุด ผมไม่เคยเห็นรัฐบาลชุดใดกล้าหาญถึงขนาดนี้ กล้าหาญที่จะทำงาน กู้เงินสองล้านล้านไม่ได้ออกเป็นพระราชกำหนดครับปล่อยให้สภาพิจารณากันหมด เป็นความกล้าหาญจริงๆ ใครก็เป็นรัฐบาลได้แต่เป็นแล้วคิดอะไรหรือเปล่า ตอนอภิสิทธิ์ไปตั้งรัฐบาลในค่ายทหารเปลี่ยนเป็นอยู่สองปีแปดเดือนโทษครับ คุณอภิสิทธิ์ไม่ได้ทำอะไรเลย พอเขาทำเป็นเดือดเป็นแค้นหมด ในมันสมองของคุณสองปีแปดเดือนคุณคิดว่าจะปราบปรามคนเสื้อแดงอย่างเดียว เลยไม่ได้คิดอะไร พอเขาจะเสนอสองล้านล้านสร้างรถไฟความเร็วสูงยังออกมาพูดในสภาว่าเป็นความคิดของอภิสิทธิ์คิดก่อน ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง เออทุกอย่างมึงคิดก่อนกันแล้วกันแต่มึงไม่ทำ ท่านทั้งหลายครับ ถ้าดันทุลังกันใหญ่อยู่อย่างนี้มันไปไม่ได้หรอก ผมเรียกร้องพี่น้องทั่วประเทศครับ ผมไม่ได้มาหาเสียงนะครับวันนี้หาคะแนนล่วงหน้าเที่ยวหน้าปิดบัญชีประชาธิปัตย์ให้ผมหน่อยครับ เลือกไปก็ไร้บอย มีบางคนลาออกจากสสไปลงนายกอบจแล้ว เพราะเขาดูว่าคุณนิพนธ์บุญญามณีดูแล้วว่าอีกชาติหน้าประชาธิปัตย์ก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลกูไปเป็นนายกอบจดีกว่า โอ้โห บอกพี่น้องชาวสงขลาเลยครับสั่งสอนนายนิพนธ์บุญญามณีหน่อยเอาให้ตกอบจแล้วไม่ให้เป็นนายกรัฐนายกอบจ มันหมดราคาในการคุยจาปราศัยกันแล้ว คนพูดมันพูดได้ แต่พรรคเพื่อไทยไม่ใช่ว่าไม่มีนักพูด เรามีนักพูดเกลื่อนครับ เรามีคนที่ถูกตัดสิทธิ์เยอะตอนนี้พวกผมก็พ้นแล้ว จาตุรนต์มาแล้วแถมอดิศรคนหนึ่งแล้วท่านทั้งหลายครับ อีกสักหน่อยร้อยเก้าก็จะพ้น ทุกอย่างจะเป็นทีมฟุตบอลที่ทีมใหญ่อีกครั้งหนึ่ง เรามีบุคลากรหลายชั้นเหลือเกิน ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปบริหารราชการแผ่นดิน จ่าประสิทธิ์ของผมยืนตรงนั้นปรบมือให้น้องชายผมครับ ชัยศรีษะ อันนี้ก็เป็นดาวรุ่งพุ่งแรง อีกต่อไปจะสู่ขอไปอยู่ที่สมุทรสงครามซะเลย ท่านที่เคารพพวกเรามีหลายผู้หลายคนหลายรุ่น ที่จะคิดอ่านงานกันท่านทักษิณกลับจากนิวยอร์กกลับลอนดอนแล้ว ท่านบอกว่าเอ๊ะในอเมริกาต้องมีองค์การเอกชนเป็นคนคิดงานทำงานวิจัยให้รัฐบาลรัฐบาลชุดนี้ก็จะทำครับ ทักษิณคิดเพื่อไทยทำ ปรบมือดังๆให้คนที่อยู่ต่างประเทศครับ เรารักทักษิณมันหนักหัวมึงบ่ เราไม่ใช่งมงายเพราะทักษิณนั้นทำอะไรไว้กับชาวบ้านไม่เยอะ คุณชวนทำอะไร ยังไม่ได้รับรายงาน ผมถามหน่อย จะให้ผมประทับใจอภิสิทธิ์เหรอ ไม่มีทาง ก็คนตายต่อหน้าต่อตาเลยครับไปลำพูนเกือบไม่รอด ไปขอนแก่นบ้างสิเพื่อน เขาไม่ต้อนรับคุณทั่วประเทศพื้นที่คุณน้อยลงน้อยลงน้อยลงอีกสักหน่อยก็ผูกคอตาย พี่น้องที่เคารพ ผมมาเรียนกับท่านทั้งหลาย ว่าเราจะเป็นจะต้องอาศัยท่าน สนับสนุนรัฐบาลชุดนี้ ปกป้องรัฐบาลประชาธิปไตยต่อต้านอำนาจนอกระบบ ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นเมื่อเปิดสภาครับ พวกเราที่มีเป็นเครือข่ายประชาธิปไตยจะเดินทางไปทั่วประเทศ คิดว่าก่อนการประชุมสภา อาจจะมีการปราศัยใหญ่อาจจะเป็นราชมังคลาครับคนประมาณหนึ่งแสนคน หนึ่งแสนคนมาอย่างต่ำเราจะเรียกร้องภาพในอดีตคืนมา แล้วหนึ่งแสนคนชุมนุมแล้วยังไม่กลับจนกว่าจะแก้รัฐธรรมนูญได้ครับ จนกว่า กฎหมายสองล้านล้านจะผ่านสภา จนกว่าจนกว่า ไอ้พวกหน้ากากขาวจะสูญพันธุ์ในประเทศไทย ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่พี่น้องครับ ผมมาหาจังหวัดสมุทรปราการทีไรมีความสุขใจ ขอให้ท่านเป็นกำลังใจให้คนกรุงเทพมหานคร ขอให้ท่านเป็นกำลังใจให้คนไทยทั่วประเทศให้มีความรักมั่นสามัคคีกัน ขอให้พรรคเพื่อไทยเพื่ออนาคตประเทศไทยจงอยู่กับพี่น้องประชาชนตลอดไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจดังๆครับดรอดิศรเพียงเกษครับพี่น้องครับ บุคคลที่พี่น้องชื่นชมชื่นชอบศรัทธาครับวันนี้มาอยู่กับเวทีของเพื่อไทยเพื่ออนาคตประเทศไทยนะครับ